สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน ที่ติดตามช่องลุงพานทองใจดีนะครับก็สิฮู้ว่า นิ้วเท้าเนาะนิ้วตีน ของลุงพานทองหักครับเนื่องจาก บ่ระมัดระวังตกใจหมาน้อยหยอกขาก็เลยหลงเตะขาไป ถืกขาโต๊ะครับนิ้วหัก โอ้ทรมานครับ1 เดือนที่ผ่านมา ลุงพยายาม สิย่างให้มันได้ครับก็ตัดเกิบ จอนั่นจอนี่ให้ย่างได้ครับ พอได้ไปหมองนั่นหมองนี่นำเขา ยากหลายครับ ถ้าเทียบแล้วผมเคย แขนหักเคยนิ้วหักก็บ่ทอ นิ้วตีนหักนะครับเด้อ ทรมานหลายอยากไปหมองนั่นหมองนี่ก็ยากต้อง อาศัยคนอื่นไปเฮ็ดงานก็ยากครับขับรถก็ขับแบบผิดๆพอได้ไปเฮ็ดงาน ในช่วงแรกๆก็นี่ละทั้งบวมทั้งไข้ครับ มื้อนี้ก็ จากภาพนี่ครับ ลุงพานทองก็เตรียมตัว หมอนัดให้ไปเอาอลูมิเนียมออกครับ โอ้ย ซวยคักซวยแท้ครับมีคนยังมาเหยียบอีก หักตื้มอีกก็ได้อยู่จนถึง1 เดือนครับ จริงๆแล้วหักวันที่ 8 เมษาครับ จนมาฮอดมือเอาอลูมิเนียมนี่ออกก็ประมาณ9 พฤษภาคมครับ เอาออกแล้วก็ปวดครับทั้งปวดทั้งบวม เราก็ต้องมาทายามากายภาพบำบัดฝึกย่าง ฝึกซุมื้อครับ ปวดเจ็บก็ทนเอา จนซุมื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นหลายแล้ว มาเบิ่งภาพบรรยากาศช่วงที่ ลุงพานทองสิไปถอดอลูมิเนียมเทื่อแรกนะครับกับรองเท้าคู่นั่นคู่นี้ จนมาฮอดมื้อนี้ครับก็ดีขึ้นหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจครับ คันลุงพานทองย่างได้ดีขึ้นก็สิไปลุยหาคลิปดีๆ มาให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้ก็เดินดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีความหวังว่าสิไปเที่ยว ไปขึ้นภูกระดึงครับ ขึ้นภูกระดึง แต่ตอนนี้คงสิหมดหวังไปแล้ว ต้องรอจนกว่านิ้วมันสิหายแล้วเดินได้ปกติ แล้วก็ต้องมาฝึกออกกำลังกายครับ แต่ก่อนก็ออกกำลังกายย่างซุมื้อ ปั่นจักรยานซุมื้อ ซุมื้อก็มีแต่รอความหวังครับ รอไปเรื่อยๆ ให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็มาฝึกใหม่ ความหวังภูกระดึงสิได้ไปบ่บุ ก็นี่ก็คอยตามลุงพานทองมาเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่าสิไปได้บ่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เบิ่งจนจบครับ ขอบคุณหลายๆครับ